ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยครูสอนสูตรเนาะเป็นทั้งคลิปเลยจะบอกแต่สูตรนะคะ ปริพันธ์ไม่ตรงแบบก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชนิด ชนิดที่ 1 ก็คือเป็นชนิดที่ตัวขอบเขต integrate เนี่ยจะเจอตัวที่มันเป็นบวกลบ infinity ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นแบบที่ 2 คือจะเป็นขอบเขต integrate เนี่ยจะเป็นตัวเลข ที่มันจะต้องมีตัวเลขที่ทำให้ฟังก์ชัน f(x) นั้นหาค่าไม่ได้ อย่างเช่นดูที่ตัวส่วนเป็นศูนย์ที่ตัวเลขอะไรก็อันนั้นแหละ คือจะต้องมาทำช่วงเปิดยังจำได้เนาะวิธีการทำสูตร จากนั้นวิธีที่ 3 ชนิดที่ 3 ก็คือเป็นแบบผสมกันนะคะ ระหว่างชนิดที่ 1 กับชนิดที่ 2 นะคะ หลักการในการทำสูตรเนี่ยทุกคนจะเห็นสูตรพวกนี้ครูได้อธิบายในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ สูตรพวกนี้ถ้าจะทำให้จำง่ายก็คือทุกคนจะต้องทำเส้นจำนวนก่อนใช่ไหมคะทำเส้นจำนวนแล้วเราทำช่วงเปิดช่วงปิดใช่ไหม ถ้ามันเป็นบวกและลบ infinity จะต้องทำช่วงเปิด ตัวเลขที่ทำให้ฟังก์ชัน f(x) นั้นไม่ต่อเนื่องหรือหาค่าไม่ได้เนี้ยจะต้อง ทำเป็นช่วงเปิด พอตรงไหนเป็นช่วงเปิดเราก็ต้องทำเป็นช่วงปิดแล้วใส่ตัวแปร จะทำเป็นสูตรได้ก็ต่อเมื่อเป็นปิดถึงปิดตัวแปร 1 ตัวตัวเลข 1 ตัว อันนี้คือ concept ในการทำสูตรเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มตัวอย่างที่ 1 อย่างเช่นตัวอย่างนี้เขาบอกว่ามีอินทิกรัลตัวนี้ใช่ไหมคะ จริงๆเราไม่ต้องสนใจชนิดก็ได้ เหตุผลเพราะว่าทั้ง 3 ชนิดนั้นน่ะวิธีการทำสูตรเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นครูครูก็ไม่ไปจำชนิดหรอก เป็นครูครูก็จะจำว่าวิธีการทำสูตรทำอย่างไรนะคะ อย่างเช่นอันนี้ครูบอกว่าเส้นจำนวนเนี่ยจะบอกทุกสิ่งใช่ไหมเราทำเส้นจำนวนก่อน แล้วเราดูที่ขอบเขตของเนี่ยของตัวนี้ ถ้ามันเป็น0กับ infinity ก็แค่เขียนมาว่ามันเป็น0แล้วก็ infinity ใช่ไหมคะ จากนั้นฟังก์ชัน f(x) คืออะไร ฟังก์ชัน f(x) คือตัวนี้ จะเห็นว่า e กำลังลบ 2x เป็นฟังก์ชันที่ ต่อเนื่องทั้งหมดนะคะ ถ้าใครยังจำกราฟ exponential ได้ กราฟ exponential เนี่ยจะเป็นกราฟประมาณแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ หรือไม่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะ เป็นกราฟที่ ต่อเนื่องนะคะ มันไม่มีจุดที่ทำให้ฟังก์ชันมันหาค่าไม่ได้เลย แสดงว่าอันนี้มันเป็นแบบที่ 1 ทั้งหมดนะคะ ไม่มีผสมมาปนเลย เวลาเราทำโจทย์เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะ ทุกข้อเลย แต่เผอิญว่าในชีตของเราเนี่ยที่ทุกคนมีเนี่ยครูเป็นตัวอย่างสำหรับปริพันธ์ไม่ตรงแบบชนิดที่ 1 แสดงว่ามันจะไม่มีผสมมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราก็ดูตรงไหนที่มีปัญหาก็ทำช่วงเปิด ไม่มีปัญหาทำช่วงปิดใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครูทำช่วงปิดใช่ไหมคะ Infinity ตกลงกันไว้แล้วมันเป็นช่วงเปิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตรงไหนเปิดเรามาปิดทันที แล้วก็ใส่ตัวแปรเลยจะเป็น a เป็น b ก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำสูตรเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันครบหรือยังเป็นช่วงปิดถึงช่วงปิดเรียบร้อยแล้วตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัวแปลว่าครบถูกไหมคะแสดงว่าข้อนี้ครูก็ต้องมีค่าเท่ากับ integrate จากปิดถึงปิดทุกคนตาเราดูที่ไหนตาเราอยู่ที่นี่นะคะ integrate ตั้งแต่ปิดถึงปิดก็คือ0ถึง a e กำลังลบ 2x dx จากนั้น take ค่าลิมิตตัวไหนไปไหนลิมิตตัว a ตัวนี้ต้องเข้าสู่ infinity เพราะฉะนั้นมันจะเต็มช่วงเปิดของเราพอดีนะคะ ฉะนั้นสูตรเราทำเรียบร้อยแล้วที่เหลือเราก็ต้องใช้ความสามารถในการ integrate นะคะ integrate ตัวนี้ เป็นตัวแปร u ใช่ไหมคะ integrate e กำลังลบ 2x dx เนี่ย integrate แบบตัวแปร u ก็คือ u เป็นลบ 2x ครูก็เขียนทุกอย่างมาเหมือนเดิมหลัง d เนี่ยให้ทุกคนใส่เป็น u แล้วหารด้วยตัวที่ diff u นะคะ diff u คือ diff ลบ 2x ได้ลบ2ฉะนั้นตอนนี้ เราจะเป็น integrate ตัวนี้นะคะครูเอาลบ1ส่วน2มาไว้ข้างนอก เป็น integrate e กำลัง u du ครูเลย integrate ได้เป็น e กำลัง u นั่นเองนะคะเราไม่ต้องบวก c เพราะว่าเราจะต้องมาแทนค่าขอบด้วยเนาะเพราะฉะนั้นครูก็ลอกคำตอบมาไว้ที่นี่0ถึง a จากนั้นแทนค่าขอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยหาค่าลิมิตนะคะ ก็จะกลายเป็น e กำลังลบ 2a ส่วนด้วย2ลบ ด้วย ในตรงนี้มีลบลบเจอลบเป็นบวกนะคะเอา0แทนค่าได้ e กำลัง0ส่วน2ทุกคน e กำลัง0ได้1นะคะมันไม่ใช่ได้0นะมันยังมีค่าอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหาค่าลิมิตของตัวนี้ค่ะ e กำลังลบ 2a เนี่ยทดเลขตรงนี้ให้ e กำลังลบ 2a เนี่ยจริงๆเขียนได้เป็น1ส่วน e กำลัง 2a ถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราดูค่าลิมิต a เข้าใกล้ infinity ของ1ส่วน e กำลัง 2a เนี่ย a ตัวนี้มีค่าเป็น infinity เลยแสดงว่าอันนี้มันเป็น1ส่วนด้วย infinity ค่าของมันต้องลู่เข้าสู่0ถูกไหมอันนี้ลู่เข้าสู่0ฉะนั้นตัวนี้สู่0นะคะแล้วตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ได้มีค่าเท่ากับ1ส่วน2ทุกคนจะเห็นตรงนี้ด้วยดูเฉลยนะมันบอกว่าลู่เข้าหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าเราหาคำตอบของอินทิกรัลที่ เป็นพวกแบบนี้ค่ะเป็นปริพันธ์ไม่ตรงแบบนี้ถ้าคำตอบออกมาเป็นตัวเลขจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยเป็นบวกเป็นลบเศษส่วนทศนิยมจำนวนเต็ม ได้หมดเขาถือว่าเป็นลู่เข้าอินทิกรัลนี้มันลู่เข้าแต่ถ้าคำตอบออกมาเป็นบวกลบ infinity หรือหาค่าไม่ได้ต้องตอบว่าลู่ออกนะคะทุกคนจำคำครูไว้นะ ถ้าคำตอบออกมาได้มามีค่าเป็นตัวเลข จะเลขอะไรก็ได้ตอบว่าลู่เข้าก็คือมัน integrate ตัวเนี้ยมันลู่เข้าสู่เลขนี้ แต่ถ้าคำตอบตรงเนี้ยมันตอบออกมาเป็นบวกลบ infinity หรือจะตอบออกมาเป็นหาค่าไม่ได้อย่างเงี้ยให้ตอบว่าลู่ออกแค่นั้นนะคะ จากนั้นไปดูตัวอย่างที่ 2 โจทย์คล้ายกันทำเลยนะคะก็ทำเส้นจำนวนก่อนเนาะพอเราคล่องแล้วเราจะรู้เลยว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ยากเท่าไหร่นะตอนทำสูตรแต่ตอน integrate อย่างเงี้ยต้อง integrate ให้ถูกต้อง0มาแทนค่าที่ฟังก์ชันอะไรตรงนี้ไม่มีปัญหาตัวเลขที่อยู่ภายในตัวเลขที่มันอยู่ภายในพวกนี้1 2 3 0 จุดกว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวเลขพวกนี้นะคะแทนค่านี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นแบบนี้อันนี้เปิด ครูเขียนสลับกันเนาะเอาใหม่ ตรงนี้เป็นลบ infinity ถึง0นะคะอันนี้เปิดอันนี้ปิด เปิดตรงไหนมาปิดตรงนั้นแล้วใส่ตัวแปร1ตัวนะคะจะเป็นอะไรก็ได้แล้วจะทำสูตรเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าพร้อมแล้วหรือยังปิดถึงปิดพร้อมแล้วตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัวครบเพราะฉะนั้นทำสูตรได้นะคะครูก็ได้เป็น integrate ตาเราดูที่ไหนตาเราดูปิดถึงปิดนะคะก็จะเป็น a ถึง0 e กำลัง 2x dx ขอบเขต take ค่าลิมิต a ตัวนี้ต้องลู่เข้าสู่ลบ infinity เพื่อจะได้มีค่าเป็นเต็มช่วงพอดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เป็นลิมิต a เข้าใกล้ลบ infinity ครู integrate ตัวนี้นะคะอันนี้ทดเลขให้ไว้ฝั่งขวาเนาะ integrate e กำลัง 2x dx เนี่ยมีค่าเท่ากับ e กำลัง 2x ส่วน2นะคะแล้วมันเลยได้เป็นตัวนี้ a ถึง0จากนั้นแทนค่าขอบเอาตัวบนลบตัวล่างเสมอฉะนั้นครูต้องเอา0แทนค่ามาก่อนได้ e กำลัง0ส่วน2ลบ e กำลัง 2a ส่วน2พอเราหาค่าลิมิตทุกคนไอ้ลิมิตตัวเนี้ย a ตัวเนี้ยมันเป็นลบ infinity ใช่ไหมลบ infinity มันคูณกับ2มันก็ได้เป็นลบ infinity e ยกกำลังลบ infinity ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ1ส่วนด้วย e กำลัง infinity ซึ่งมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะคะเพราะว่า1หารด้วยตัวมากๆเนาะ1หารด้วยตัวมากๆก็ได้เป็น0ฉะนั้นตรงนี้ลู่เข้าสู่0ถ้า a เข้าใกล้ลบ infinity นะครับเราต้องเอาตัวลิมิตเนี่ยมาแทนค่านะคะทุกคนเนาะ แล้วแต่โจทย์จะเป็นบวกเป็นลบ จากนั้นข้อนี้ ครูก็เลยได้มีค่าเป็น1ส่วน2คำตอบก็คือ1ส่วน2แล้วก็ตอบว่าลู่เข้านะคะมันลู่เข้า จากนั้นอันนี้เผอิญว่าเราไม่ได้ เรียน integrate ไอ้ที่มันเป็นแบบตรีโกณมิติแบบนี้นะคะก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆมันมีสูตรครูเขียนสูตรให้เลยละกันไม่แน่ใจว่าที่เราเคยเรียนมาในแคลหนึ่งมีหรือเปล่านะแต่สูตรเป็นอย่างนี้ สูตรก็บอกว่าเป็น u กำลังสองบวก a กำลังสองเนี่ย d Dx นะจะเท่ากับ เอาเป็นตัวนี้แล้วละกันครูเอาเป็น x เลยนะกันนะคะ x กำลังสองบวก1เนี่ยแหละสูตรที่เราได้มันจะเป็นสูตร arc tan นะคะ arc tan x บวก c อ่ะแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะ integrate ตามสูตรได้เลยนะคะก่อนที่จะ integrate มาทำสูตรซิ สูตรของเราเนี่ยมันจะเป็นลบ infinity ถึง infinity ใช่ไหมคะจากนั้นทั้งคู่เปิดทั้งคู่เปิดตรงไหนมาปิดแล้วใส่ตัวแปรเปิดตรงไหนมาปิดแล้วใส่ตัวแปรก่อนจะไปทำสูตรดูก่อนว่าพร้อมแล้วหรือยังเป็นปิดถึงปิดตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัวแล้วหรือยังถ้ายังไม่ใช่ต้องแก้ปัญหาถูกไหมอันนี้มันเป็นตัวแปรทั้งคู่มันยังไม่มีตัวเลขฉะนั้นครูก็แก้ปัญหาโดยการที่ครูจะเติมตัวเลขข้างตรงกลาง ทำไมต้องใช้เลข0เพราะว่าเลข0อยู่ระหว่างลบ infinity กับ infinity ใช้ได้ทำไมต้องใช้เลข0เพราะว่าเวลาแทนค่าขอบจินตนาการว่าเรา integrate ปุ๊บเราต้องแทนค่าขอบแทนค่าเลข0มันก็ง่ายดีใช่ไหมคะแต่จริงๆถามว่าเลข1ได้ไหมเลข2ได้ไหม เลข5ได้ไหมได้หมดอะไรก็ได้ที่มันอยู่ระหว่างลบตี้ถึงตี้นะคะแต่ครูเลือกเลข0เพราะว่ามันง่ายนะคะ จากนั้นมา ครูก็มาทำช่วงแบบนี้เอาหลังชนกันเนี่ยเห็นไหมหลังชนกันอย่าให้มันเป็นแบบครูแนะนำนะเอาใหม่นะถ้าใครทำเป็นแบบเนี้ยอย่าทำเหตุผลเพราะว่าเราจะงงเองว่าเอ้ยแล้วไอ้ช่องตรงนี้มันมีช่วงไหมนะใช่ไหมถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเวลาทำตรงนี้ให้เอา หลังมันมาชนกันอย่างนี้เลยอ่ะเราจะได้เห็นว่ามันมีแค่2ช่วงเท่านั้นช่วงอะไรบ้างช่วงนี้ช่วงที่1ช่วงนี้ช่วงที่2ถูกไหมคะแล้ว integrate ปิดถึงปิดใช่ไหมตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัวครบปิดถึงปิดตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัวครบแสดงว่าข้อนี้สามารถเขียนได้ออกมาเป็น2สูตรด้วยกันนะคะตาดูที่ช่วงแรกก่อนช่วงที่1 integrate ตั้งแต่ a ถึง0 1ส่วน x กำลัง2บวก1 dx ขอบเขตลิมิตอะไรลิมิต a ตัวนี้ต้องลู่เข้าสู่ลบ infinity บวกด้วยช่วงที่2 1ส่วน x กำลัง2บวก1 dx ขอบเขตตาครูดูที่ไหนตาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะปิดถึงปิดก็0ถึง b จากนั้น take ค่าลิมิต ลิมิต b ตัวนี้ต้องลู่เข้าสู่ infinity อันนี้คือทุกคนทำสูตรเสร็จเรียบร้อยถูกไหมจากนั้นมาครูก็ไป integrate แต่ว่าเผอิญว่าครูเขียนสูตรให้แล้วครูใส่ได้เลยนะคะเป็น a ถึง0บวกด้วยลิมิต b เข้าใกล้ infinity arc tan x 0ถึง b นะคะ ซึ่ง โจทย์ที่มันเป็น arc tan จริงๆแล้วเราคงไม่เจอหรอกนะคะแต่ว่าครูจะวาดรูปให้ดู กราฟ arc tan จะเป็นกราฟแบบนี้ ถ้า x เข้าใกล้ infinity อ่ะกราฟมันจะลู่เข้าสู่อันนี้เป็นพายส่วน2อันนี้ลบพายส่วน2นะคะ อันนี้แกน y อ่ะ แทนค่าก่อนแทนค่าขอบเขตยังไม่ได้แทนค่าเลยนะคะ arc tan 0ลบ arc tan a บวกด้วยลิมิต b เข้าใกล้ infinity arc tan b ลบด้วย arc tan 0อ่ะทุกคนดูรูปแล้วตอบคำถามนะคะ เอาตัวแรกก่อน arc tan 0 2ตัวนี้ arc tan 0ของเราเนี่ย ถ้าดูตามรูป0อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะลิมิต arc tan 0เนี่ยมันก็เลยได้มีค่าเท่ากับ0ถูกไหม arc tan 0ต้องมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นอันนี้มีค่าเท่ากับ0ไอตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ0อ่ะจากนั้นเอาลบ infinity ตัวนี้แทนค่าตัวนี้ a ตัวนี้เป็นลบ infinity ทุกคน arc tan ลบ infinity กราฟนี้ชื่อว่าอะไรชื่อว่า y เท่ากับ arc tan x ถูกไหม พอตอนนี้ไอ x ตัวนี้เป็นลบ infinity หมายถึงหางลู่เข้าด้านนี้ทุกคนเห็นปะหางลู่เข้าด้านนี้แปลว่าค่า y ของมันต้องเป็นลบพายส่วน2ตัวนี้มีค่าเท่ากับลบพายส่วน2เช่นเดียวกันถ้าครูเอา infinity มาแทนค่าที่นี่ infinity อยู่ตรงนี้หางมันต้องลู่เข้าสู่ตรงนี้ถูกไหมคะมันลู่เข้าสู่พายส่วน2เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้ได้มีค่าเป็นพายส่วน2เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็น0ลบด้วยลบพายส่วน2มันเลยกลายเป็นพายส่วน2บวกด้วยพายส่วน2ลบ0ก็เลยได้พายส่วน2ข้อนี้มาบวกกันก็เลยตอบพายพายคือตัวเลขตัวหนึ่งใช่ไหมคะพายก็คือตัวเลขตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ลู่เข้านะคะ3ข้อได้ลู่เข้านะคะ โจทย์ต่อมา ข้อ4ยกตัวอย่างตัวนี้ เช่นเดิมครูก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรขอบเขตก่อนเนาะเปิดตรงไหนมาปิดตรงนั้นใส่ตัวแปรนะคะอันนี้เจอปัญหาเหมือนเดิมครูเลยใส่แบบนี้ใช่ไหมได้ออกมาเป็น2ช่วงนะคะฉะนั้นข้อนี้มันคล้ายเดิมอ่ะครูก็เขียนไปเลยนะคะลิมิต a เข้าใกล้ลบ infinity integrate a ถึง0 x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx บวกด้วยลิมิต b เข้าใกล้ infinity ขอบเขตตั้งแต่0ถึง b อ่ะ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ลอง integrate ตัวนี้ เราก็มาทดเลขไว้นะคะ integrate ตัวนี้ใช้ตัวแปร u เนาะ โดยที่ u คืออะไร u ก็คือเป็น x กำลัง2บวก1 ก็หลัง d ครูบอกแล้วหลัง d ใส่ u ใช่ไหมถ้าใครทำวิธีนี้ แล้วหารด้วยตัวที่ diff u แล้วก็คือ 2x diff x กำลัง2บวก1ได้ 2x ใช่ไหมคะ แล้วมันจะตัดกันได้ x กับ x เลข 2 มันเป็นตัวเลขครูดึงออกมาข้างนอกได้เป็น1ส่วน2 integrate 1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 d x กำลัง2บวก1มันเลยเป็น integrate 1ส่วน u du เนาะมันเลยได้เป็น ln absolute u บวก c ไม่ต้องบวกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องมาแทนค่าที่นี่ เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้มีค่าเป็น1ส่วน2 ln absolute เนี่ย ครูเขียนเป็นวงเล็บได้เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นบวกเท่านั้น x กำลัง2บวก1เป็นบวกแน่ๆ absolute ก็เลยสามารถเขียนเป็นวงเล็บธรรมดาก็ได้นะคะ ใส่ขอบเขต a ถึง0บวกด้วยลิมิต b เข้าใกล้ infinity 1ส่วน2 ln x กำลัง2บวก1ขอบเขต0ถึง b แทนค่าขอบ แล้ว take ค่าลิมิต เอาเลข0มาแทนก่อน0กำลัง2บวก1ได้1ลบด้วย1ส่วน2 ln a กำลัง2บวก1บวกด้วยลิมิต b เข้าใกล้ infinity 1ส่วน2 ln เอา b มาแทนค่านะคะ ลบด้วย1ส่วน2 ln 1ใช่ไหมเอา0มาแทนค่า ตัวนี้บวกกันได้1นะคะ จากนั้นไงต่อ หาค่าแต่ละอัน ตัวนี้ ln 1ทุกคนต้องรู้ว่าได้0ตัวนี้ ln 1ทุกคนต้องรู้ว่าได้0จากนั้นมา เจอรูปนี้มันเป็นกราฟ log นะคะ กราฟ log จะทำให้เราสามารถดูรูปนี้ได้ กราฟ log จะเป็นกราฟแบบนี้ Y เท่ากับ ln x เป็นแบบนี้ ตัดตัวนี้ที่เลข1นะคะ ถ้าเราเอาลบ infinity แทนค่าที่นี่ ลบ infinity ยกกำลังสองได้ infinity ln infinity คืออะไร ln infinity คือ x เข้าใกล้ infinity แสดงว่าหางชี้ไปด้านนี้ ถูกไหมแปลว่าค่า y ได้เป็น infinity ข้อนี้กราฟมันลู่เข้าสู่ infinity นะคะ ส่วนตัวนี้ เอา infinity แทนค่าที่นี่ infinity กำลังสองเนี่ย ก็คือ infinity ก็เหมือนเดิม กราฟของเราเนี่ย มันก็คือลู่เข้าสู่ infinity สิ่งที่ได้มาทุกคนเราได้มาเป็นตัวนี้ ได้เป็นลบ infinity บวก infinity ทุกคนห้ามตอบศูนย์นะ ห้ามตอบศูนย์ฟังครูนะ อันนี้ star ไว้เลย ข้อนี้ star ไว้ ถ้าเราไปเจอโจทย์ที่มันมีการ คิด2ส่วนแบบนี้ หรือมากกว่า2ส่วนนะคะ ถ้าเกิดว่าไปเจอเทอมใดเทอมหนึ่ง หรือทั้งคู่คำตอบออกมาเป็นในหน้าตาของ เขาเรียกอะไรอ่ะบวกลบ infinity ตัวเนี้ยเราก็ตอบตรงนี้เลยว่าลู่ออก เราสนใจแค่ลู่เข้าลู่ออกถ้าลู่เข้าเราอยากรู้เข้าสู่ค่าอะไรแต่ลู่ออกก็แค่ตอบว่ามันลู่ออกนะคะ เราสนใจแค่นั้นก็คือถ้ามันมีอันใดอันหนึ่งเป็นบวกหรือลบ infinity ตอบว่าลู่ออกได้ทันทีนะคะโดยที่ทุกคนห้ามนะห้าม ตัวเนี้ยไม่เท่ากับ0นะคะห้ามนะ มันไม่เท่ากับ0นะ เราอย่าไปแบบเอ้ยเท่ากับ0แล้วตอบลู่เข้าผิดทันทีเลยนะคะจำไว้ครูไว้นะถ้ามี สูตรใดสูตรหนึ่งที่เราแยกมาเนี่ยมันมี2ช่วงใช่ไหมคะถ้าอันใดหนึ่งเป็นบวกลบตี้ บวกลบ infinity หรือทั้งคู่เป็นบวกลบ infinity อย่างเช่นข้อนี้ให้ตอบลู่ออกทันทีเลยนะคะอย่ามาเขียนว่าเท่ากับ0นะคะนี้ลบไปเดี๋ยวพลาดนะคะไม่เหมือนกับข้อนี้ข้อนี้ทำไมถึงตอบได้เหตุผลเพราะว่ามันเป็น2อันก็จริงทุกคนดูนะมันเป็น2อันก็จริงแต่ว่าอะไรแต่ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยแต่ละอันมันได้มาเป็นตัวเลขอันนี้ก็ได้มาเป็นตัวเลขใช่ไหมคะมันได้แบบนี้แล้วมันก็บวกกันด้วยตัวเลขแปลว่าตอบลู่เข้าได้แต่ถ้าอันนึงเป็นตัวเลขอีกอันนึงเป็น infinity อย่างเงี้ยก็ตอบลู่ออกก็คือขอแค่อย่างน้อยอันนึงเป็น บวกลบ infinity หรือหาค่าไม่ได้ตอบลู่ออกทันทีแต่ถ้ามันจะลู่เข้าต้องทุกอันได้ตัวเลขถึงจะลู่เข้านะคะ อ่ะอีกข้อหนึ่งข้อที่5ก็เป็น1ถึง infinity ปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ใช่ไหมคะปิด เปิดตรงไหนมาปิดตัวนั้นแล้วใส่ตัวแปร1ตัวใช่ไหมตัวเลขภายในนี้ ไปแทนค่าใน1ส่วน x กำลัง2มันต่อเนื่องทั้งหมดนะคะตัวเนี้ยเห็นไหมสิ่งที่ทำให้มันไม่ต่อเนื่องแค่มีแค่ตัวเดียว สิ่งที่มันทำให้มันไม่ต่อเนื่องมีแค่ x เท่ากับ0ตัวเดียวเพราะว่า1ส่วน0หาค่าไม่ได้แต่ว่า0อยู่ในช่วงนี้ไหมไม่อยู่ใช่ไหมคะ0มันอยู่ข้างนอกช่วงแสดงว่าข้อนี้ เป็นแบบที่1ไม่มีแบบที่2มาปนเลยนะคะเพราะว่า0คือตัวที่มันทำให้มันหาค่าไม่ได้แต่0มันอยู่ข้างนอก ช่วงมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่เราต้องการเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสนใจมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ครูก็ได้มาเป็นแบบนี้พร้อมทำสูตรแล้วเพราะว่ามีปิดถึงปิดแล้วก็ตัวเลข1ตัวตัวแปร1ตัว ครูก็ใส่สูตร เป็น อินทิเกรต1ถึง a 1ส่วน x กำลัง2 dx a มีค่าเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ infinity อินทิเกรต1ส่วน x กำลัง2 dx ทุกคนอินทิเกรตง่ายๆเป็นตัวนี้ใช่ไหมต้องเด้งขึ้นมาก่อนจากนั้นได้เป็นอินทิเกรต กำลัง ลบ1ส่วนลบ1ก็คือเท่ากับลบ1ส่วน x นะคะลบ1ส่วน x เพราะฉะนั้นครูอินทิเกรตเรียบร้อยแล้วครูก็มาใส่ ขอบเขต1ถึง a ใช่ไหมคะก็ เป็น1ส่วน a ลบเจอลบเป็นบวก1แทนค่ามันก็เลยได้1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ ตัวนี้ ลู่เข้าสู่0เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น1ส่วน infinity ใช่ไหมคะมันได้0เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นค่าเท่ากับ1ก็ตอบลู่เข้า นะคะอันนี้คือเป็นแบบชนิดที่1เนาะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าครูมาต่อเป็น ชนิดที่2ให้ดูนะคะ